พี่ขับให้เข้าเมืองหน่อยไม่งั้นเข้าทีแบบ แก๊งไหนตีดีพี่ต้อนรับอาสามห้า
ฝึกขับก่อนดีกว่าแล้วก็ขอเคลียร์นี่ก่อน <laughs> ขอขอเคลียร์นี่ก่อนก่อนตีขอเคลียร์นี่ก่อน ยกเว้นมีใครเอาหน้ามาเข้าตีนก่อนเวลาก็ค่อยว่ากัน
แล้วไต่ได้ด้วย
ได้ไต่ได้ด้วย
คีนเหมือนกัน
จีจัดอะ
นะไม่ขับโคตรมันเลยนะ
มันมือ
เฉิน
มันมืออะเอาไงมัน
ขับมันขับมัน
แก๊ง
ขับมันสัตว์
จ่ายเงินแก๊งปีหนึ่งรวบยอดค่าปรับให้ไปห้าสิบล้านเงี้ย
อะไรนะ
พี่เฉินไอ้เขากลับไปเข้าเมืองแล้วไม่สัตว์
เออเฮียเขากลับไม่ไม่เข้ามาโผล่ไม่มาเห็นหน้าแล้วมั้งไอสัตว์ เฮียบอกจะเก็บรายเดือนก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วไอเฮียได้จ่ายปีไอสัตว์
ไปรวบยอดค่าปรับด้วยไง
ยังไม่คุยกันเลยว่าจะส่งหรือเปล่าเนี่ยไอ้เฮียจะจ่ายแล้วดู ดับเบิลยู
อยากรอดูไอ้นี่แล้วเนี่ย ปืนปืนสี่ติดพิษเนี่ย
โอ้ยเฮีย
ไม่ แล้ว แล้วไม่มีเกาะ ไม่มีเกาะแล้วแบบว่าถ้ามีเกาะ
ก็เป็นปืนสีทองไง
ก็ไม่ตกอีก
มันจะเป็นปืนสีทองมันจะเป็นทองมันมันไม่ใช่เหลืองอ่ะ
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานเขามาคุยกับผมด้วยนะ
อะไรเหรอ อะไรวะ
ออแบ็กอ่ะพอดี
ออแบ็กเออ
พี่พี่พี่ผมอ่ะเขาอยู่ในนั้นที่เขาฝากผมซื้อกาชา ผมเอาไปให้เขาไงเขาอยู่ต่างประเทศ
อ๋อครับ
หัวหน้าแก๊งเขาอ่ะ
อ่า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 
เขาฝากผมผมก็เลยเอาไปให้เขาเขาก็คุยว่าจะได้ตอนไหนเลยเขาบอกว่าเออ ผมก็บอกสักอาทิตย์หนึ่งแบบว่าหลังเมืองเปิดเมื่อวานนะผมบอกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะ
อ่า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 
แต่เขาบอกก็เขาก็บอกว่าก็ถ้าเอาขอไวที่สุดแล้วกันเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะไปตอนไหนเขาพูดอย่างเงี้ย
เออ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 เข้าใจเข้าใจก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกัน
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกัน
ยังไม่ครบดิพี่
เศร้าจัด เศร้าจัดเศร้าจัด อะไรครับบิลลี่ขออีกที
แก๊งเขามียี่สิบกว่าเราก็เล่นเท่าเขาเนี่ย
ก็เล่นเท่าก็ได้เล่นเท่าก็ได้
คัดแน่นๆไปเล่นกับเขาเหมือนอารมณ์เล่นฮาร์ปอะเพื่อน feel นะ
ก็คือต้องเอาจริงกับเขาถูกไหมเพราะว่า
เอาจริงเลยมึงเอาจริงดีกว่าเว้ยมันมันจะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลยเราเราเต็มที่เลยเต็มที่เลยเดี๋ยวเรามีมีวิธีของเรา
มันคงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาไงเราก็เต็มที่
เราก็ต้องเต็มที่ให้เขาถ้างั้นก็เราก็เป็นยื่นแบบ half แต่ขอแบบขอคุยกันนะได้ไหมว่าแบบเขามียี่สิบกว่าไงก็เท่าเขาจะเล่นแบบ half อะไรเงี้ย
สุดท้ายแล้วมันพี่ว่ามันมันเป็นแบบนี้ดีกว่าครับพี่ว่ามันมันเท่าไหร่เราคุยกันได้อยู่แล้ว
เท่าไหร่อะเท่าไหร่สุดท้ายเราคุยกับเขาได้เว้ยนะเขาไม่ได้บังคับอยู่แล้วว่ามึงห้ามลดจำนวนคนนี่ก็อารมณ์เหมือนแบบเอ้ยคนเราไม่เข้า
ใช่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 เราเราจะเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ไอ้ดูไปไหนแล้วอ๋อเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรเพื่อนเลิฟเลิฟ
ใส่สีเทาเหรอ
ไอ้เหี้ยอารมณ์สีเทาจัด
เชี่ยใส่สีเทารอเลยเหรอมึง
เหี้ย
โปเตโต้
love you เพื่อน love
สุดว่ะ
แวนเอาไงไปยังเนี่ยเหี้ยเหนียวก็นานเหลือเกินในเหี้ย
กูอยู่นี่เนี่ยเพื่อน
ไม่เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วไม่รอรอดุกไหม
ไอ้ดุกแล้วคุยคุยเขาเมื่อไหร่คุยคุยหลังรีป่ะดุกคุยหลังรีหรือไง
พี่เฉินแทนนี่
ไม่ก็ ไม่ก็ไอ้ไอ้ดุไปคุยเราเราไปห้าคน
เราไปเลยเนี่ยพี่
เฮ้ยดุกดุกคุยหลังรีดิรีบคุยไหนอะคุยหลังรีดิ
พี่ไปเถอะให้มันคุยเลย
ก็เป็นอย่างนี้ไหมพี่
ไม่แต่ผมคุยก่อนไม่แต่ก่อนก่อนที่พี่จะไปผมขอคุยก่อนว่า มันมีข่าวแว่วๆมาว่าพี่ไปทำอะไรหลังโรงพยาบาล
ไม่แว่วเพื่อนอันนี้เห็นจริงอันนี้เห็นจริงอันนี้เราเราก็อยู่ตอนนั้นเราอยู่
กูอยู่ตั้งแต่ต้น
ไม่พี่เฉินพาผมไปพี่เฉินพาผมไป
ใช่ใช่พาแวนไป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 
ไม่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 ให้เขาพูดมึงไม่ต้องยุ่งไอ้แบนมึงเอาไปหาไอ้หมอกัสอยู่แล้วกูรู้อันนั้นอ่ะ
อ่ะอ่ะมาแต่พี่เฉินเป็นเป็นเพื่อนผมไง
มึงนี่มันมึงนี่มันมีหูทุกที่จริงๆนะบิลลี่
กูเป็นคนไปส่งไอ้เหี้ยมึงจะไปได้ไงกูเป็นคนไปส่ง
ไม่ครับพอดีไปไปนี่ไปเจอหมอเฉยๆไม่มีอะไร
ง่ายๆเพื่อนง่ายเอาสรุปเลยว่ากูจะไปแลกเงินเขาก็ขึ้นรถมากูนึกว่าเขาจะพากูไปแลกเงินให้ไปส่งหลังโรงพยาบาลแล้วให้กูไปแลกเงินคนเดียวแล้วประเด็นคือ
ถ้าพี่จะ move on ถ้าพี่จะ move on แล้วพี่จะมีชีวิตใหม่ผมก็ยินดีด้วยครับ
ครับน้องชายมันก็มันก็เราก็ต้องเดินหน้าต่อถูกไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าเรื่องนี้อ่ะคืนด้วยนะครับตรงนี้
ไม่เอาคือไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่น่านานครับเรื่องนี้รอหน่อยเรื่องนี้ไม่น่านานไม่น่านานพี่ว่าไม่น่านาน
เนี่ยพี่เฉินตั้งแต่วันนั้นอยากรู้ว่าว่าเขาเป็นใบ้ปะพี่คุยกับเขาเขาไม่พูดสักคำเลย
ไม่เขาไม่ไม่เขาคนเยอะเขาเขาเขินเขาพูดเขาคนเยอะเฉย
ใช่
คนเยอะ
คนที่คุยป๋อเลย
ใช่คนเยอะ
สมควรที่สมควรที่ชีวิตพี่ต้องเดินต่อแล้วพี่
มันก็อยู่แล้วพี่บางบางเรื่องบางเรื่องเรื่องส่วนตัวไง
เพราะเพราะพี่มารีเขาก็แต่งชุดคู่กับการดมแล้ว
อ้าวเฮียไหนบอกเพื่อนกัน
ช่วยหน่อยครับ
จริงครับพี่
เออมึงปล่อย
ไม่ใช่เพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ชีวิตพี่มารีเขาจะเป็น
เพราะว่าเพื่อนรักพี่ก็ move on แล้วมันก็เหลือแค่
เออ
ถึงเวลาเพื่อนรักพี่ move on ถึงพี่ move on แล้วเว้ย
ไม่เขาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอตอนที่แบบว่าทะเลาะกันก็
พี่เอาไม่พี่เอาพี่เอาตึงปะล่ะพี่มีครอบครัวใหม่แม่งเลย หาลูกใหม่ให้ลูกพี่ให้ลูกพี่อยู่นะกับฮานะใช่ป่ะไปเจอลูกใหม่แล้วก็ตบกันแล้วก็เราก็นั่งดูสนุกสนุก
ไอ้บิลลี่
แล้วเราก็พนันกันว่าใครจะชนะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยคิดได้เนาะ แต่อย่างนี้ใครจะทำสถานที่อ่ะมันต้องมี arena ให้ปะทะกัน
แล้วมันต้องมีนั่นดิพวกโมดิวด้วยดิพี่มันต้องมีของ
เออพี่ลองเกี่ยวดิลูกใหม่กับลูกเก่าเชี่ย
พี่เฉินพี่เฉิน
ใช่เชี่ยเชี่ยสัสสัตว์
พี่เฉิน
หรือบ้าหรือเปล่า ชิบหาย ยังไงอะไร
ไอ้เนี่ยไอเหนียวมึงพูดไปดิมึงพูดไปดิ
ว่าไงเพื่อน
ขาดขาดยังไง
อ๋อครับพี่เฉินคนเดียวพี่ตอนนี้
อ่าได้ได้พร้อม
เรื่องเรื่องนี้พี่จอร์ดเอาไงดีวะพี่
แล้วแล้วพี่ไปดูนะ
แม่งเอ้ย
จอร์จบอกจะเติมกาชาคืนมึงไม่ใช่เหรอที่จอร์จบอกอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ก็นี่ไงจอร์จมีนี่แก๊งก็หักเข้ามึงไว้ก่อน
เออหักเข้ามึง
จอร์จไม่
ดูภาพนวลขึ้นไหมครับภาพนวลขึ้นไหม
มึงอยู่แล้วอ่ะ
ผมก็อยากภาพให้ภาพมัน
ก็รับเต็มไปเลยหกสิบเอ็ม
นวลขึ้นไหมไม่ภาพนวลขึ้นไหมผมปรับภาพผมปรับภาพให้มันนวลขึ้นเฉยนวลขึ้นไหม
ที่พี่จอร์จเขาเขา
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ถ้าเขาจะมาเอา
ไม่จะได้ไม่ไม่มืดเกินไงผมกลัวเดี๋ยวภาพมันมืด
กันพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยเคลียร์ทีเดียว
ไม่แต่พี่พี่พี่ไปดูประวัติพวกผมด้วยสิบสามหนึ่งสิบสามหนึ่ง
พี่พี่เฉินไปดูเข้าไปดูไป
น้อง
เอาไปเฮียไปไปไปสัตว์ไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวเข้ามาค่อยเข้ามาขับก็ได้ไป
ไปเร็วพี่ไปหลัง
เก็บก่อนดิเก็บก่อนสิไอ้เฮียไปแหวน
โรงพยาบาลเฮียอะไรแหวน
มันรอเราอยู่ไอ้เฮีย
ไม่ไปพี่เฉินเร็ว
มึงอะมึงอะอยู่นี่
ไอ้แหวน
มันมันตั้งเดสก์ท็อปได้เปิดสองสองได้
อยู่นี่
ไม่ได้แต่กูไม่ได้ไอ้เฮีย
มึงจะอยู่กับผู้หญิงแล้วมึงก็เล่นไปด้วย
ไอ้แหวนไปเร็ว